โอ้ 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 เบิ่ง มันจะได้บ่ มื้อนี้หากินมีปลามันอยู่มื้อนี้ นั่น หนึ่งศพ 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 หนูพุก ตีนต่ำ ไอ้ต่ำ ไปเบิ่งตัวที่สอง เฮ้ย บ่เข้าเว้ย โอ้ เป็นไงเนาะ นี่บ่ถืก เอ้ย นี่ก็บ่ถืก เอ้ย ลุยป่า ลุยป่า มันบ่อยู่ทุ่งนาเนี่ย มันไปอยู่ในป่าอ้อย เฮ้ย คือบ่ถืก คือบ่ถืก งานนี้ป่าอ้อยก็เลย เออ เออ บ่ถืก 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 ดูดูดู เอ้ย มีแต่ความว่างเปล่า บ่ถืก เอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อึบ อึบ คิดจั่งใดให้สมมุ่งมาดปรารถนา เออ เอย สำหรับไป ตอนนี้ก็ได้ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวขอรอ ทอรอ หิวหางกึกกึก เฮ้ย ใช่ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับนะ สวัสดีครับ